ขภาพนะครับ ก็จะมาร่วมกิจกรรมได้2ท่าน6ท่านนะครับ เริ่มตั้งแต่ท่านพันตำรวจโทยงยุทธทองใบนะครับ พร้อมภริยานะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ เชิญเลยครับ ซุ้มกระบี่เนี่ยนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ เป็นเกียรติอย่างสูงของพี่น้องข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุราชการนะครับ เพราะกระบี่นั้นนะครับเป็นสิ่งของที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญพี่ชัยวัฒน์นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ นะครับ6ท่านนะครับที่เรา ได้รับเกียรติวันนี้นะครับ พี่น้องของเราพี่ของเรานะครับ ท่านจาก เกษียณอายุราชการของเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพแป๊บนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพแป๊บนะครับ เรียบร้อยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญด้านบนเลยครับพี่ครับ แม่บ้านครับ ขออนุญาตเรียนเชิญแม่บ้านครับ เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกัน นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญชุดกระบี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันนะครับ กับผู้บังคับบัญชานะครับ ตำรวจครับตำรวจเชิญเลยครับ พี่หน่อย อ้าวเชิญเลยครับข้าราชการตำรวจทุกนายครับ
ต้องได้พระบรมฉายาลักษณ์
นะครับวันนี้เป็นวันที่ ภาคภูมิใจนะครับที่พี่ๆของเรานะครับได้ ทำงานนะครับ สร้างคุณา ประโยชน์นะครับให้กับพวกเรา นะครับมานานหลายปีมากเลยนะครับวันนี้ท่านได้มาเกษียณอายุราชการที่สถานีตำรวจภูธรพบพระนะครับ ซึ่งผู้บังคับบัญชานะครับท่านผู้กำกับท่านให้ความสำคัญมากเลยนะครับทั้งคุณนายนะครับ ซึ่งท่านได้เดินทางมาจากโคราชเลยนะครับ มาร่วม เป็นเกียรตินะครับ ส่งกำลังใจให้ พี่ๆของเรานะครับที่เกษียณอายุราชการนะครับทั้ง8นาย นะครับวันนี้นะครับเราภาคภูมิใจมากที่เราได้จัดกิจกรรมในวันนี้นะครับทุกคนร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆตำรวจนะครับมาร่วมไม้ร่วมมือกันมาเป็นแรงเป็นกำลังใจ
มองทุกคนมองหน้าตรงไหม
นะครับให้กับพี่ๆของเรานะครับที่เกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ สวยงามมากนะครับภาพ พวกเราขอบคุณพี่ๆนะครับที่ท่านได้มาให้เกียรตินะครับมาทำงานกับพวกเรานะครับ
ถอดแมสถอดแมสออกครับ
อย่าลุกนะ มองกล้องหน้าตรงนะครับ
นะครับกิจกรรมถ่ายภาพเดี๋ยวเราขอบันทึกภาพ3ชุดนะครับชุดแรกเป็นทั้งหมดภาพนี้นะครับเดี๋ยวชุดที่2นะครับก็จะเป็นผู้บังคับบัญชานะครับแม่บ้านแล้วก็ผู้ทรงเกียรติที่มาร่วมกิจกรรมของเรานะครับแม่บ้านด้วยนะครับ3ชุดนะครับที่จะอยู่สำหรับข้าราชการตำรวจเดี๋ยวขออนุญาตรับดอกไม้ทางด้านขวามือของ
ขอวิดีโอแป๊บนึง
พวกเรานะครับรับดอกไม้ไปแล้วก็ยืนเข้าแถวนะครับเพื่อเดี๋ยวเราไปร่วมกิจกรรมที่เวทีซึ่งเราจัดไว้ที่หน้าบ้านผู้กำกับนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับเสร็จนะครับ พร้อมยังครับภาพ ได้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญตำรวจเลยครับ เดี๋ยวเราจะมีพิธีการนะครับ